สวัสดีครับผม อยู่กับช่องหมูเองครับ อ่าวันนี้นะครับได้ ตีเปล่าไปใส่ทุเรียนนครศรีธรรมราชนะครับผม เป็นเที่ยวแรกของอ่าเขาเรียกอะไรนะของของของซีซั่นของของลงของแรงเนี่ยครับ ที่ขึ้นทุเรียนทวายครับ อ่าเที่ยวแรกครับ หลังจากตีเปล่ามา ประมาณสี่ถ้าห้าเที่ยวครับ เจ๊สั่งบอกว่า เห็นแต่ตีเปล่าสงสารนะครับผมเลยให้ไปใส่ตู้หนักบ้าง ก็โอเคครับผมให้ไปไหนผมก็ไปครับผม ขอบคุณครับที่ อ่า รักและเอ็นดูกระผมหมูครับผม ตอนนี้ก็ผมก็วิ่งอยู่ในถนนเส้น อ่าบางปะอินบางบัวทองนะครับผมตอนนี้ก็ถึงทางข้ามทางรถไฟครับตอนนี้ รถก็ ก็พอได้อยู่ครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์ที่หก พฤศจิกายนนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ อ่าตอนนี้ทาง ออฟฟิศเขาแจ้งมาแล้วครับว่า ขึ้นของ อ่า ประมาณวันที่แปดครับ ขึ้นของวันที่แปดกำหนดการขึ้นของวันที่แปด เอ่อที่ location ส่งมาก็กว้างๆนะครับผมอำเภอท่าศาลาครับผมนครศรีธรรมราช ไม่ได้ทำคลิปยาวเลยนะครับเราไม่ค่อยได้วิ่งสายยาวนะครับตีเปล่าทำคลิปสั้นๆก็กลัว ทุกคนเบื่อนะครับผม ได้ไปขึ้นทุเรียนครับสายยาวก็ ได้ จังหวะทำคลิปนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับผม พูดอย่างนี้ยังไม่ได้จบคลิปนะครับผม ขอบคุณจากใจจริงครับผมตอนนี้ก็ถึงแยกอะไรนะ บางปะหันนะ ปะประทุมครับผมเออปะทุมครับ เราตรงบางบัวทองอย่างเดียวครับผม เดี๋ยวเราก็ถ่ายกันไปเรื่อยๆนะครับผมตอนกลางวันอย่างนี้ถ่ายได้แต่ตอนมืดปุ๊บเดี๋ยวมองไม่เห็นครับผม นี่ข้างหน้าครับออกไปทางเลี่ยงเมืองนะครับผมอ่างทองนครสวรรค์นะครับผม ช่วงนี้ก็ทำถนน ก็โอ้ใกล้เสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็ถ่ายเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ก็เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีโดยประมาณครับ รถติดมากเลยครับผม ก็ ขยับได้ทีละนิดละนิดนะครับอ่าตรงนี้ น่าจะเป็น บางบัวทอง ใช่ไหม บางใหญ่บางบัวทองอะไรนี่แหละครับ เดี๋ยวข้างหน้าก็จะเจออะไรนะสถานีรถไฟลอยฟ้าอะไรเนี่ยครับ ผมก็เรียกไม่ค่อยถูก แครายทางออกแครายบางเขนทางออกสองกิโล เนี่ยทาง อ่า อันนี้ทางรถไฟครับข้างบนเอ๊ะ
ทางด่วน
ทางด่วนรถไฟ ทางด่วน
ทางด่วน
แล้วก็ ค่อยๆขยับไปทีละนิดครับผมยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
บางใหญ่ ใหญ่
อ่าตรงนี้บางใหญ่ รถแน่นๆครับผมตรงนี้ ครับที่สะพานลอยข้างบนที่บอกเมื่อกี้นี่เป็นอ่า เป็นทางรถไฟนะครับผม ทางรถไฟคลองบางไผ่นะครับเนี่ย ป้ายขวามือครับทางรถไฟคลองบางไผ่เนี่ยด้านซ้ายก็เป็นสถานีครับผม ที่จอดอะไรนะที่จอดรถ อะไรสักอย่างเนี่ยครับ อ่านตามป้ายครับ คลองบางไผ่ หนาแน่นครับผมรถหนาแน่น ตรงนี้ก็เป็นอ่า สถานี ตลาดบางใหญ่นะครับผม มาก็ได้ประมาณสัก สักห้ากิโลได้ครับเมื่อกี้ ถึงเปล่าไม่รู้นะ สัก สี่โลห้าโล ข้างหน้าก็เป็น ผมก็จะจำจุดใหญ่ๆก็คือเซ็นทรัลพลาซ่านะครับผมตรงนี้ บางใหญ่นะน่าจะเป็นบางใหญ่ เขตอำนาจสอบสวนสภ.บางใหญ่ครับกมที่สี่สิบหนึ่งครับถนนสะ หมายเลขเก้า ตอนนี้ก็เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะ เส้นกาญจนาภิเษกนะครับตอนนี้อยู่บนเส้นกาญจนาภิเษก ถ้าตรงขึ้นไปก็จะขึ้นทางด่วนกาญจนาภิเษกนะครับ เดี๋ยวเรา จะออก เบี่ยงซ้ายนะครับผมเพื่อที่จะไปวิ่งเส้นพระรามสองนะครับผม อ่า เราออกซ้ายนี่ครับซ้ายสุดท้ายครับผม ก็ ถือว่าโอเคนะครับมาถึงตรงนี้รถไม่ติดนะครับวันนี้วันอาทิตย์ ตรงนี้รถไม่ติดนะปกติจะต้องหนาแน่นนะครับผม อันนี้ไม่ติดก็โอเคนะครับ แล้วก็ บรรยากาศยามเย็นครับผม ในเมืองกรุงครับ ถ้าชิดขวานี่จะ เข้าไปขึ้นทางด่วนนะครับ ผมก็จะอยู่เลนกลางครับผมเพื่อที่จะ เขาเรียกอะไรถ้าซ้ายสุดก็จะออกไปทาง บางขุนเทียนอะไรเงี้ยครับผม ดาวคะนองสมุทรสาครเอ่อดาวคะนองนะครับผม แต่ผมจะตามป้าย สมุทรสาครนะครับ อ่า แต่เราก็ม้วนเนี่ยครับผม ตามเส้นทางไปเลยครับผม สมุทรสาครครับ นะครับถ้าตรงเข้าไปด้านในก็นั่นนะครับ จะขึ้นทางด่วน กาญจนาภิเษกครับผม จะวิ่งเส้นสมุทรสาคร ถนนหมายเลขสามสิบห้าครับ ก็ยังถือว่าโล่งอยู่นะครับผมยังถือว่า ไม่ติดเท่าไหร่ครับ ว่าอย่างนี้เราจะ ชิดขวานะครับเพื่อจะเข้า ถนนสายหลักนะครับผมเส้นหลัก ยังทำถนนอยู่นะครับผม ใกล้เสร็จแล้วครับผมแต่ ก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนนะครับผมก็ไม่รู้ ก็โอเคแล้วครับผมใกล้ใกล้เสร็จแล้วครับ นี่ ถนนเส้น พระรามสองครับผม ตอนนี้ก็ แสมดำครับ นี่ เข้าเขตแสมดำบางกะดีนะครับผม บางกะดีไม่ดีบางกะดีนะครับ ต้องสะกดนะครับ มหาชัยสมุทรสาคร เพชรบุรีนะ เดี๋ยวผมเข้าวิ่ง เส้นทางหลักครับผม เดี๋ยวเราขวาเข้าเส้นทางหลัก อ่านี่ครับ ชิดขวาครับผม ตรงนี้ก็ใช้ความระมัดระวังนะครับเพราะลูกศรบอก อ่าชิดขวาเข้าทางหลักได้อ่าชิดซ้ายอ่า ออกทางคู่ขนานได้ครับแล้วก็ใช้ความระมัดระวังครับ ใจเย็นๆครับผมขับรถกันใจเย็นๆครับผม อยู่หลังพวงมาลัยต้องขึ้นอยู่กับความไม่ประมาทครับผม เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางครับ โอเคนะครับผมโล่งๆครับผม ตอนนี้ก็ มาถึงแยก ผมเรียกว่าแยกวังมะนาวนะครับผมนี่ข้างหน้านี่ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีโดยประมาณครับผม ไป เพชรบุรีหัวหินนะครับผม บรรยากาศดีดีนะครับผม แดดร่มลมตกมาตั้งแต่ โอ้สามโมงกว่าครับบ่ายสาม สวยงามครับ ตอนนี้เป็นเวลา อ่า สามทุ่มครึ่งนะครับผม นี่มีรถจอด อยู่ทางขวา อ๋อไม่ใช่อุบัติเหตุนะครับแต่เป็นรถลาก ลากของชิ้นใหญ่นะครับผมโอ้ใหญ่มากครับผม นี่ครับ ใหญ่มากเลยครับผม ตอนนี้ผมก็ถึง ประจวบนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าทุ่มสิบแปดนะครับวันที่หก ฝนตกครับผม อ่าอยู่สพบางสะพานนะครับผมตอนนี้กำลังผ่านบางสะพานฝนตกหนักเลยครับผม นี่ก็เป็นเวลาแปดนาฬิกาสี่นาทีนะครับผม อยู่ อ่ากำลังจะเข้า สวี ฝนตกหนักเลยครับผม อ่า เมื่อคืนฝนก็ตกนะครับ ตอนนี้ก็ โอ้มืดตึ๊บเลยนะครับข้างหน้า ก็ คำโบราณเขาบอกนะครับภาคใต้ฝนแปดแดดสี่นะครับ ไม่รู้ว่าจะตกยาวถึงขนาดไหนครับแต่ตกหนักมากครับตะกี้ยังยังไม่หนักครับ นิดเดียวกดถ่ายปุ๊บฝนตกหนักเลย ทำถนนนะครับตรงนี้ ไม่รู้ว่าในกล้องจะได้ยินเสียงฝนไหมแรงมาก
มากเลย
แรงมาก
ของไทยนะ
ทำถนนครับ อากาศเย็นดีครับคืนก็จอดนอน ประมาณตีหนึ่ง ตื่นเท่าไหร่ตะกี้เจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่งตื่นสายเลยครับอ่าไม่ได้รีบนะครับผมใส่ของวันที่แปดวันนี้เพิ่งวันที่อะไรหกเนาะตะกี้วันที่เจ็ดฮะ เจ็ดป่ะ
วันนี้วันที่เจ็ด
อ้าววันนี้วันที่เจ็ดครับวันจันทร์ ที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ กำหนดการขึ้นของวันที่แปดครับผม แล้วก็หาบรรยากาศถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ว่าฝนจะตกถึง จุดไหนนะครับผมเพราะบนท้องฟ้านี่คือมืดตึ๊บเลยครับ ครับผมไปเรื่อยๆเดินทางปลอดภัย บอกตัวเอง ขอบคุณด้วยนะครับท่านที่เข้ามาดู ฝนตกก็ไปเรื่อยๆนะครับผม ต้องรีบนะครับ ต้อนรับสู่ ตำบลวิสัยเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศก็ฝนไม่ได้ตกหนักนะครับก็ลงเม็ดอ่าพอแปะพอแปะนิดหน่อยครับ อ่าเลย อ่าเลยละแมมานะครับตอนนี้กำลังจะเข้าอำเภอไชยานะครับอีก เท่าไหร่นะสิบกว่าโลครับผมสิบสองกิโลครับ นี่ครับ บรรยากาศโอ้โห น่านอนมากเลยครับ เย็นสบายครับ ท้องฟ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบโมงครึ่งโดยประมาณนะครับ บรรยากาศดีดีครับ ก็เหลืออีกประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลครับผม ถึง โรงทุเรียนที่เราจะไปขึ้นนะครับ ไปขึ้นอำเภอท่าศาลา อากาศดีดีบรรยากาศดีดีครับ ถึง ถึงแยกชยาแล้วที่แยกชยา เรื่อยๆครับ ไปแบบใจเย็นมากครับ หกสิบห้า เจ็ดสิบ หกสิบห้านะครับ แยกชยา นี่ก็ถึง ไฟแดงกองบินเจ็ดนะครับแล้วก็เดี๋ยวข้างหน้าผมก็จะเลี้ยวซ้ายครับผม เข้าตัวเมืองสุราษฎร์ครับ นี่ก็ ฝนก็ยังลงเม็ดนิดหน่อยนะครับ สะพานก็ ใกล้เสร็จแล้วนะครับผมน่าจะได้ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม สะพานข้ามแยกนะครับ สุราษฎร์ยี่สิบหกกิโล ก็เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาครับโดยประมาณ อากาศดี น่านอนครับผม ขับเรื่อยๆเอื่อยๆอากาศเย็นๆโอ้โห ง่วงดีจังครับ ก็เป็นทาง เขาเรียกอะไรนะทางวันเวย์ใช่ป่ะหรือรถทางเดียว นี่
วัน
วันเวย์ เมื่อก่อนเป็นสวนเลนนะครับพอทำถนนเขาก็ทำเป็นทางวันเวย์นะครับ สุราษฎร์ทุ่งสง พอเลี้ยวซ้ายออกมาทางเมื่อกี้แล้วก็ ถ้าท่านที่จะไปทางอ่า ส่งไปทางสายใต้ไปทางอ่าอะไรนะทางนู้นอ่ะ ให้ออกซ้ายยูเทิร์นใต้สะพานนะครับแต่ผมไปทางสุราษฎร์นี่ครับไปทางอ่าอะไรนะสีชนอะไรเนี้ยผมไปทางนี้ครับ แต่ถ้าใครไปทางเวียงสาต้องลงไปยูเทิร์นข้างล่างนะครับ ฟ้าสวยๆครับอากาศดีครับ ข้างหน้าน่าจะเป็นแยก แยกอะไรอ่ะ ขนอมอีกสิบเจ็ดกิโลถึงอำเภอขนอม ของข้างหน้าแยกไป อำเภอขนอมนะครับ ตรงไปอำเภอสิชล นครศรีธรรมราช ฝนก็ยังตกอยู่ตลอดทางนะครับผม ลงเม็ดปรอยๆ ตอนนี้ผมก็ถึงอำเภอสิชลแล้วนะครับผม แยกสิชล ตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มเบาครับแต่ เมื่อกี้มวลน้ำมากมหาศาลเลยครับผมน้ำไหลแรงมากครับผม น้ำท่วมอ่า อะไรนะสวนปาล์มสวนอะไร เยอะแยะเลยครับเมื่อกี้ตามข้างทางมา มวลน้ำ เยอะพอสมควรครับ แล้วก็เดินทางต่อครับอีก ประมาณ สามสิบกิโลครับถึงลงโดยประมาณครับสามสิบกิโล ไป ต่อครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอสิชลนะครับผม จีบอกว่าเข้าไปทางวัดไอ้ไข่นี่ได้หลายทางนะครับผมเมื่อกี้ก็เจอป้ายนะครับผม เขาบอกเลี้ยวขวาเนี่ยห้ากิโลถึงเจดีย์วัดไอ้ไข่นะครับ เดี๋ยวผมหาป้ายก่อนนะครับผมว่าเข้าตรงไหนนะครับ เพราะป้ายชี้ว่าเลี้ยวขวาเข้าไปประมาณห้ากิโลนะครับผม อันนี้เป็นอีกวัดหนึ่งติดถนนนะครับ ก็ยังหาทางเข้าอยู่นะครับ น่าจะเลยอ่าปั๊ม ไปโอ้โหนี่ไงมวลน้ำนี่ไง เข้าเข้า นี่ไงไฟนั่นนะ
เนี่ยแยกเนี้ยไปได้อยู่
ไฟ ไม่ไปได้
ฮะ
ได้ตัดหัวไปได้
อ๋อ
ร้านตลาด ตลาดน่าจะเป็นตัวอำเภอหรือเปล่า รถทหารรถทหารนี่ไปช่วยนี่เนี่ยเลยช่วยน้ำท่วมอะไรเงี้ย ตอนนี้ผมก็ถึง โรงทุเรียนที่จะมาขึ้นนะครับผม เลยนะครับจีบอกให้ไปอีกนะครับแต่ที่จริงโรงทุเรียนอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็เลยต้องถอยหลังมาแล้วก็เดี๋ยวก็จะเลี้ยวเข้าโรงทุเรียนแล้วครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงสี่สิบนาทีโดยประมาณครับผมเดี๋ยวผมเลี้ยวเข้าโรงทุเรียนกันครับ สายไฟก็ต่ำด้วยนะครับสายไฟ ดูสายไฟก่อนครับ ณ เวลานี้ผมก็เข้ามาจอด รอคิวขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็คิวขึ้นก็รออีก สองตู้นะครับผม ตู้กลางตู้เขียวนี่เต็มแล้วนะครับผม แล้วก็ตู้นู้นกำลังขึ้นแล้วตู้นี้เพิ่งมาถึงเมื่อก่อนหน้าผมได้สักพักนะครับผม แล้วก็เป็นคิวผม ก็ผมก็ รอคิวครับผม คิวขึ้นวันที่แปดนะครับผม วันนี้วันที่เจ็ด ก็น่าจะขึ้นได้ไม่แปดก็เก้าครับ ถึง อย่างปลอดภัยครับผม ท่านใดดูมาถึงตอนนี้ ช่องหมูเองครับ ฝาก กดไลค์ กด subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ผมหมูเองครับ กราบคำว่าขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ